เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าในกระเป๋าจิ๋วอันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เฮ้ยเธอว่าไง เราจะไปช้อปปิ้งนะ เฮ้ย นี่มันกระเป๋าน้องแมวหรือเปล่า แบบกระเป๋าใส่น้องแมวเวลาไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย เอาล่ะทุกคนเราจะแกะดูเลยนะ อู้หลุดมาแล้ว เอ้ย เป็นกระเป๋าน้องแมวจริงๆด้วยว่ะ มีรูปแมวอะไรแบบนี้เลยนะ เปิดยังไงล่ะ นี่ เปิดทางนี้นะ เปิดแบบนี้นะ เด้เด้เด้เฮ้ย เป็นปลานะ อาหารแมวใช่ไหมเนี่ย มีแมวอยู่ด้วย แมวดำ เออ น่ารักมาก ดูดิ ตัวจิ๋วเลยอะจิ๋วแค่นี้เองอะ เจอแมวเฉย โอเค แล้วก็นี่เป็นขนมรูปปลานะ มีหลายสีอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันอร่อยไหม อันนี้เป็นสีเขียวนะคุณปลา กลิ่นเป็นแบบผลไม้ อืม เป็นรสชาติผลไม้นะ ออกแบบสตรอเบอรี่เบาๆ แต่ไฮไลท์ก็คือน้องแมวกับกระเป๋านี่แหละ มีใครชอบของแบบนี้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปละ